เดี๋ยวเรามาดูหัว Panasonic นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ CD ได้ถึง 5 แผ่นนะครับ เดี๋ยวเราลอง CD นะครับ แต่ว่าพ่อค้ามีแค่แผ่นเดียวนะครับ CD เดี๋ยวเราลองเอา track หนึ่งนี่นะ track หนึ่ง Open มา ลองใส่เพลงปั่นนี่แหละครับ ลองดูนะครับ ว่าอ่านไม่อ่านลุ้นไปด้วยกันนะครับ อ่านนะครับ อ่านนะครับ ลองข้ามก็ได้ ข้ามเพลง2เลยนะครับ
ใจส่งถึงใจเธอ มือจับกันไว้ มองตาแล้วเข้าใจ
อันนี้อ่านนะครับ
ไม่ ต้องเอ่ยค
แผ่นซีดีนี่อ่านใช้งานได้ปกตินะครับ
ำเดินเกี่ยวแขนกันไป
ปรับ EQ นะครับ Bright Hall
ถ่ายทอดความรัก
Black
จงอย่าสนใจใคร ฉันอยู่ใกล้เธอ เปี่ยมด้วยความรักตัวเธอ ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล
ดูสภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพ
ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์ ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นอยู่ตลอดกาล ขอให้ความรักที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรักนิรันดร์
เสร็จแล้วเราเอาออกนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test ระบบอื่นกันดูนะครับ เสร็จแล้วก็ test FM นะครับ FM ไปก่อน ไม่มีเสานะครับ มันก็ดังอยู่นะครับ เนี่ยเราไม่มีเสานะครับ ดู ถึงคลื่นที่เท่าไหร่ อ๋อนี่ได้ถึงคลื่น108นะครับ ใช่ น่าจะ108นะครับ โอเค ตัวนี้ถือว่า ผ่านนะครับ stop แล้วเดี๋ยวเรา มาดูเทปกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบเทปนะครับ เทปเล่นไม่ได้แน่เลยสงสัย ดูเทปนะครับ นี่เทปนะครับ สึกถ้านานขนาดนี้คิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับเทป อันนี้ก็เหมือนกับ คาราโอเกะได้นะครับเสียบไมค์เนี่ยเป็นระบบคาราโอเกะตั้งเวลานะครับ ก็โอเคนะครับ สภาพโดยรวมก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างข้างบนนะครับ สรุปเทปเล่นไม่ได้นะครับก็ ประมาณนี้นะครับเทปเล่นไม่ได้นะครับ